สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมก็สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ เมืองโต๊ะประเสริฐผลสาขาธาตุพนมนะครับวันนี้มา แนะนำรถ กระบะนะครับ หนึ่งคันนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเซลโต๊ะนะครับ จากประเสริฐผลธาตุพนมครับ นี่คือบริเวณสาขาธาตุพนมเรานะครับ ก็จะมีรถจอดอยู่หน้าร้านนะครับ แปดคันนะครับวันนี้นะฮะ ก็ประกอบไปด้วยรถเก๋งนะครับ สามคันนะครับรถกระบะสี่คันนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ลูกค้าสามารถ ทักทายสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่ารถ บริษัทเรานะครับมีประมาณหกร้อยคันนะครับ อยู่ในสต็อกนะครับนอกเหนือจากหน้าร้านของเรานะครับก็รถมีมากมายนะครับกระจอดกระจายกันอยู่หลายสาขานะครับสาขาละแปดคันเก้าคันนะครับ ก็ลูกค้าที่สนใจสอบถามรถ ตามกำลัง ที่ส่งงวดไหวนะครับก็สามารถทักทายมา กับผมได้นะครับที่บริเวณใกล้เคียงในอำเภอธาตุพนมครับพบกับผมได้นะครับ อ่าเซลโตนะครับประเสริฐผลธาตุพนมครับผม นี่ก็คือบริเวณสาขาธาตุพนมเรานะครับก็จะอยู่บ้านหัวบึงทุ่งนะครับติดวัดหัวบึงทุ่งนะครับ นี่คือวัดหัวบึงทุ่งครับ มุ่งหน้าไปด้านหน้าก็เป็นนครพนมนะครับสำหรับใครที่เป็นคนนอกพื้นที่มาอยู่ในอำเภอธาตุพนมถ้าไม่รู้จัก นะครับก็แนะนำเป็นเบื้องต้นครับนี่คือสาขาธาตุพนมนะครับผม นี่ครับเดี๋ยว เที่ยงเที่ยงก็จะมารีวิวเป็นรถเก๋งนะครับเดี๋ยววันนี้รอบเช้านะครับพบกับผมนะครับเซลโตนะครับ จะมารีวิวนำเสนอรถกระบะ สักหนึ่งคันนะครับในรอบเช้าวันนี้นะครับ นี่ครับบริเวณธาตุพนมนะครับก็ เยื้องๆปั๊มพีทีนะครับสาขาอำเภอธาตุพนมนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอคันนี้นะครับเป็นกระบะ Vigo Champ นะครับเป็นหน้า Vigo Champ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Toyota Vigo Champ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ข้างหน้าก็จะไม่ได้ ใส่ไฟตัดหมอกมานะครับระหว่างคู่หน้านะครับไม่ได้ใส่ไฟตัดหมอกมาเพราะตัวนี้จะเป็นรุ่น ธรรมดาครับเป็น Vigo Champ รุ่นธรรมดาธรรมดาก็คือเป็น กระจกมือหมุนนะครับไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะครับ ก็ใช้ระบบมือหมุนในยุคคลาสสิกนะครับ นี่ครับคือด้านหน้า Vigo Champ ปี สิบสาม นะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบๆคันนะครับ ตัวนี้ก็จะได้แต่งแม็กล้อแม็กมานะครับ เป็นแม็ก อ่านี่ครับ ขอบยางซีรีส์นะครับก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าจะอยู่ด้านล่างเลยมองไม่เห็นนะครับตัวนี้ เป็นสองสามห้าสี่ห้าขอบสิบแปดนะครับ นี่ครับอยู่มุมนี้นะครับ โฟกัส โฟกัสเห็นไหมครับ กล่องหมุนนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงที่ชัดๆนะครับ ในส่วนของมือจับประตูนะครับตรงนี้ก็จะเป็น โครเมียมแล้วก็มี กันรอยนะครับที่เขาติดมาให้นะครับ กันรอยของโตโยต้านะครับ นี่ก็จะเป็นที่ใส่น้ำมันนะครับเปิดน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะครับ นี่ครับเป็นล้อแม็กนะครับที่ทางบริษัทแต่งมาให้สี่ล้อนะครับ ยางก็จะเป็นปีใหม่ๆเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ นี่ครับ ในส่วนด้านหลังนะครับก็จะระบุไฮลักซ์นะครับ ไฮลักซ์วีโก้แชมป์นะครับ นี่ครับ ทะเบียนก็บพหกห้าเจ็ดสี่ชุมพรนะครับ ก็ท่านได้ออกรถกับเรานะครับที่นครพนมนะครับก็จะเปลี่ยนเป็น ป้ายนครพนมให้นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับบริษัทจัดการให้ฟรีครับผม มือจับนะครับ ก็จะเป็น โครเมียมนะครับ นี่คือนะครับ ในส่วนกระบะนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ช่วงท้ายก็ ตรงโซ่ห้อยๆนั่นคือที่ใส่อะไร ยางอะไรครับตอนนี้ รถยังไม่ได้ใส่มานะครับก็ได้เซ็นงานลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบคันนี้เซ็นงานผ่านไป รถก็จะส่งแจ้งเก็บงานบิ้วงานอีกรอบครับก็จะใส่มาให้ทีหลังนะครับ นี่ครับผม ก็ เป็นยางแม็กใหม่นะครับแม็กใหม่ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ นี่ฮะสัปดาห์ที่สี่นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะอยู่ด้านล่างครับ นี่ฮะ นี่คือซีรีส์ยางนะครับ นี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สอง สาม ห้า สี่ ห้า ขอบสิบแปดนะครับ เป็นยางลายใหม่นะครับยางใหม่ แต่งมาให้สวยๆนะครับ ข้างๆก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวข้างจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นรุ่นธรรมดานะครับปกติถ้าเป็นรุ่น อ่า E นะครับตัว E ขึ้นไปนะครับก็จะไฟเลี้ยวอยู่ในกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็ ก็จะมีกันสาดให้นะครับข้างๆนะครับติดมาให้นะครับ เปิดมานะครับ เปิดมาประตูด้านนี้นะครับ ก็บอกเบื้องต้นนะครับที่เป็นตอนแรกนะครับก็บอกไปแล้วนะครับว่าเป็นมือหมุนนะครับนี่คือ กระจกมือหมุนนะครับเราก็ปรับหมุนขึ้น นะครับกระจกก็จะลงอย่างนี้นะฮะเนี่ย ก็เป็นรุ่นที่เราใช้กันนานๆแต่ก่อนนะครับยังไม่เป็นระบบไฟฟ้านะครับแต่ก่อน ครับยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยเขานิยมใช้กระจกมือหมุนกันนะครับ นี่นี่ก็จะเป็นเปิดประตูนะครับ ก็จะสีเดียวกับฝาประตูเลยนะครับ ก็เป็นรุ่นธรรมดานะครับตัวนี้ แต่ไม่ไม่ธรรมดาก็คือนะครับนี่ ได้ใส่เบาะมาให้ครับตัวนี้แต่งเบาะมานะครับซื้อมาใส่ครับเขาซื้อมาใส่อย่างสวยงามครับ เป็นลายดำ ตัดแดงนะครับแล้วก็เย็บ เย็บตะเข็บได้สีแดงนะครับ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่นะครับที่ใส่มาให้ ด้านฝ้าด้านด้านบนนะครับก็ นี่ครับ ตก ตกแต่งสวยเหมือนกันครับด้านบน นี่ อย่างสวยงามเลยครับใส่มาสวยมากครับ แถมมีมือจับให้ด้วยนะฮะนี่มือจับด้านนี้นะครับ เนี่ย เขาติดลวดลายมาสวยงามครับตัวนี้ นี่ครับ บนเพดานบนหัวนะครับก็ติดลวดลายมาสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Vigo Champ ครับจะเป็นเปิด Smart Cab ได้นะครับ เปิด Smart Cab ได้นี่ฮะถ่ายมุมกว้างให้ดูครับ นี่นะครับ นี่ครับ ลวดลายสวยงามครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับเป็นกระจก มือหมุนนะครับใครที่อยากจะ ไปตกแต่งเป็นไฟฟ้าก็ได้นะครับ ทำได้ก็ ใช้กำลังเงินสักหมื่นกว่าบาทนะครับก็จะเป็นไฟฟ้านะครับเปลี่ยนเป็นมือหมุน เพื่อจะทำเป็นไฟฟ้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดู เลขไมล์กันนะครับ นี่ครับเลขไมล์นะฮะ เลขไมล์ตัวนี้จะวิ่งอยู่ที่ สองแสนแล้วนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลนะครับ ก็ถือว่าวิ่งมาพอสมควรนะครับ ก็ รถ วิ่งตามสวนตามนาตามไร่นะครับเพราะว่ารถมาแต่ชุมพรนะครับก็ไมล์ก็จะวิ่งเยอะหน่อยนะครับ ในส่วนเครื่องเสียงนะครับก็ เป็นชุดเดิมๆมาจากศูนย์โตโยต้านะครับ ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ เป็นเดิมๆของเขานะครับ นี่ระบบ แอร์นะครับ เปิดหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพิ่มความเย็นนะครับอันนี้ก็ปรับแอร์นะครับปรับแอร์เย็น นี่ก็ทิศทางของแอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับ ห้า speed นะครับ เกียร์ห้า speed เกียร์ถอยก็อยู่นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะมีที่เก็บ ลิ้นชักเก็บด้านบนนะครับแล้ว ก็มีแล้วก็จะมีด้านล่างด้วยนะครับ ด้านล่าง และก็ด้านบนนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับทั้งสองฝั่งนะครับที่วางแก้วนะครับ ก็มีที่พักมือนะครับนี่ ที่พักมือนะครับเวลาขับนะครับ ก็จะมีไฟนะครับ ไฟมอง ก็สวยครับเขาแต่งมาด้านบนนี้สวยงามครับเป็นลวดลาย สีเดียวกับเบาะนั่งนะครับลวดลายสี ดำตัดด้ายแดงครับเนี่ยสีดำตัดด้ายสีแดงนะครับ ปูมายังสวยนะครับอันนี้ก็ สวยงามครับ สะอาดสะอ้านครับ ราคาคันนี้นะครับก็ ไม่ ถือว่าไม่ไม่หนักเท่าไหร่นะครับก็อยู่ประมาณ สี่แสนนะครับราคาเงินสดนะครับ ปีสิบสามเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับ กุญแจก็จะเป็นธรรมดาอย่างนี้ครับก็เป็นรุ่นธรรมดานะครับเนี่ย กุญแจได้มาสองดอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดฝา ห้องเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นเปิดฝาน้ำมันนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่ก็ เป็นรองพื้นอย่างสวยงามครับรองพื้นกันเปื้อนกันอะไรนะครับก็ใส่มาให้อย่างสวยครับสองฝั่งเลยนะครับ นู่น ด้านฝั่งคน นั่งนะครับ นี่ครับ ในส่วนแคปก็ ใส่พรมรองพื้นนะครับเป็นยางกันสาดกันพื้นนะครับกัน ความสกปรกนะครับ นี่ครับนี่ก็คือโฉมหน้า Vigo Champ นะครับ เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับก็จะมีจมูกหายใจข้างบนด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับ กล้องอาจจะชี้ขึ้นฟ้านะครับ นี่ครับผม ห้องเครื่องก็นี่ครับเปลี่ยนแบตเตอรี่อ่าเป็น Panasonic นะครับเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นแบตใหม่ๆเลยนะครับ ท่านที่ออกรถคันนี้ไปนะครับหายห่วง แบตไม่หมดไวแน่นอนครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องสี่สูบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้เป็นตัว J นะครับเป็นกระจกมือหมุนนะครับ นะครับ ก็ เครื่องยังใหม่สวยงามครับยังไม่ได้มีรอยน็อตรอยอะไร แกะนะครับก็ยังอยู่ปกตินะครับผม นี่ครับ สำหรับ Vigo Champ คันนี้นะครับราคาสดอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับราคาสดนะครับซื้อสดลดได้นะครับผม ส่วนในราคาผ่อนนะครับเริ่มต้นดาวที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผม งวดอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ งวดนะครับดาว หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับรับรถอยู่แค่นี้เลยนะครับขอให้เครดิตท่านไม่ได้มีปัญหาอะไร เครดิตปกตินะครับรับรถที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ งวด เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับแปดสิบสี่ งวดหรือเจ็ดปีนะครับ หรืออยากจะได้ส่งงวด ที่ลดลงนะครับก็สามารถเพิ่มดาวได้นะครับ สำหรับ Vigo Champ ตัวธรรมดานะครับตัวนี้นะครับ เป็นกระจก มือหมุนนะครับ ส่วน ในการวิ่ง ก็วิ่งไปถึง สองแสน ครับใหม่คันนี้นะฮะก็ถือว่าวิ่งเยอะพอสมควรนะครับ ก็ได้เปลี่ยนล้อยาง ใหม่ปีใหม่แม็กใหม่นะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับ โอ้โหสงสัยงานบวชครับด้านหน้าเต็นท์นะครับรถเลยติดยาวเลยครับตอนนี้นะฮะ ครับก็มีงานบวชที่ วัดหัวบึงทุ่งนะครับ จราจรเลยคับคั่งครับ นี่ฮะรถใหญ่ก็จอดติดกันใหญ่เลยฮะ นี่คือบริเวณสาขาธาตุพนมครับวันนี้มีงานบวชนะครับก็เลย จราจรติดครับมีเจ้าหน้าที่จราจรตำรวจนะครับมาอำนวยความสะดวกนะครับก็เลยมีรถติดนะครับ โอเคครับผมสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ก็ จบการรีวิวรถ Vigo Champ ปี สองพันสิบสาม นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะมาดูรถ หรือไม่สะดวกมาดูนะครับสามารถทักทายสอบถามกับผมได้เซลโตประเสริฐผลธาตุพนมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง แปด สอง เก้า แปด ห้า นะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามหรือ อ่าตืดมานะครับผมก็จะโทรกลับเองครับผมถ้าอยาก อ่าสนใจดูรถนะครับก็สามารถ ทักทายมาสอบถามได้ครับผมสำหรับ เช้าวันนี้นะครับเดี๋ยว ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาพบกันในช่วง เที่ยงเที่ยงนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ